สวัสดีค่ะ สวัสดีจากประเทศไอซ์แลนด์ค่ะ ไอซ์แลนด์ดินแดนน้ำแข็งนะคะ ตอนนี้ที่ประเทศไอซ์แลนด์เป็นฤดูใบไม้ผลิค่ะ ยังไม่เข้าหน้าร้อนเต็มตัวนะคะ ใบไม้ก็เพิ่งฟื้นตัวค่ะ จาก snow เพิ่งหมดไปนะคะ แล้วก็เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมานี่ snow ก็ตกมานิดหน่อยนะคะ นี่ค่ะ ต้นไม้กำลังฟื้นตัวมันก็กำลังเริ่มเป็นสีเขียวนะคะ การเดินทางก็จะสะดวก คนก็กำลังตื่นเต้นค่ะ แดดมันก็เริ่มจะมาความร้อน อากาศร้อนนะคะ ก็เริ่มจะร้อนขึ้นเรื่อยๆ พวกเราก็จะแต่งตัวกันแบบสบายๆมากขึ้นนะคะ ตรงนี้เป็นสวนสาธารณะนะคะของเทศบาลเมืองเรคยาวิกนะคะ ก็อยู่ไม่ไกลจากบ้านไอว่านะคะ ขับรถแป๊บเดียวก็ถึงนะคะ ตรงนี้เขาจะจำลองนะคะ เป็นสวนหิน อุทยานหินค่ะ จะมีหินแล้วก็จะมีดอกไม้ป่าหรือว่าแบบต้นไม้ที่มันชอบขึ้นอยู่กับหินนะคะ ตามซอกหิน ตรงนี้จะมีหลายสายพันธุ์มากๆเลย สังเกตที่ป้ายนะคะ ป้ายสีขาวๆเนี่ยค่ะ ถ้าเรามองไกลๆเราก็จะเห็นแต่ป้ายขาวๆโผล่ขึ้นมา เพราะว่าดอกไม้มันยังไม่ขึ้นนะคะ มันเพิ่งฟื้น มันต้องใช้แสงแดด เดี๋ยวรออีกแป๊บหนึ่งอะค่ะ เดี๋ยวเดือนหน้านี้จะสวยมากเลย นี่ค่ะ มันจะมีหลายพันธุ์มากเลยนะคะ ในสวนเนี่ย ไปตรงไหนก็จะเห็นป้ายอย่างเงี้ยค่ะ ป้ายติดชื่อของพันไม้ นับไม่ถ้วนนะคะ เดินอ่านทั้งวันก็ไม่รู้จะหมดหรือเปล่า เพราะมันเยอะ แล้วสวนนี้ก็กว้างใหญ่นะคะ เดินอ่านทั้งวันก็ไม่ครบทุกป้ายอะค่ะ เนี่ยค่ะ ซอกหินตรงไหนเขาก็มาปลูกไว้นะคะ นี่ให้มันขึ้น สวยค่ะ สวยงามไม่ว่าชอบ แล้วก็เดินดูเพลินนะคะ นี่ขนาดมันยังไม่ขึ้นมาเยอะนะคะ มันรอแสงแดด มันรอความร้อนแป๊บหนึ่งค่ะ เดี๋ยวมันได้แดด ได้ฝน ได้อากาศร้อนนะ มันจะโผล่ขึ้นมาเต็มหินตรงนี้เลยนะคะ สวยมาก เนี่ยค่ะ คนที่เขาคิดนะคะ ที่เขาคิดประดิษฐ์เนี่ย เขาเก่งมากเลยนะคะ นักจัดสวน เขาใช้หินที่มีเยอะในไอซ์แลนด์มาใช้นะคะ ให้เป็นประโยชน์แล้วก็สวยงาม นี่ค่ะ ดูไปค่ะ ไอ้ว่าเดินอยู่ในนี้นานมากนะคะ เพราะว่ากำลังตื่นเต้นค่ะ อากาศดีด้วย แล้วก็ได้เดินดูต้นไม้ดอกไม้เยอะนะคะ อันนี้สีม่วงสวยว่าชอบ ตรงนี้เขาจะเน้นสีม่วงนะคะ สีม่วงสีชมพู ตอนนี้ที่มันเกิดขึ้นมาให้เราเห็นนะคะ เนี่ยค่ะ จะมีสีม่วงกับสีชมพูเยอะในสวนทางนี้นะคะ เนี่ย ทางนี้ก็ม่วงอยู่แล้วนี่ สวยค่ะ มองไปตรงไหนก็สวยสะอาดเขียว ตรงนี้เลยค่ะ เด่นมากเลยค่ะ เดินเข้ามาปุ๊บ เจอกอนี้เลยค่ะ เจอกอนี้ทุกคนต้องหยุดดูนะคะ มันเป็นจุดที่เด่นแล้วก็ดึงดูดสายตาคนมากเลยค่ะ นี่ค่ะ สะอาดเห็นไหมคะ
เร็วเดินไปนู่น
สะอาดมาก ตรงไหนก็สะอาดเอี่ยม
หญ้าเขียวเชียว
นี่ค่ะ
เนาะ เอาเร็วเขียวแล้ว
พวกเราถูกปลูกฝังให้ ทิ้งขยะเป็นที่เป็นทางนะคะ ไม่มีใครทิ้งขยะเกลื่อนกลาดเรี่ยราด ไปทั่วนะคะ เนี่ยสะอาดแล้วก็มีคนดูแลอย่างดีนะคะ เทศบาลเขาจะมี พนักงานมาดูแลค่ะ แล้วตอนช่วงหน้าร้อนเนี่ยนะคะ โรงเรียนปิด เขาก็จะมีนักเรียน ที่มาทำสวนเนี่ยค่ะ เขาก็จะมาดูแลสวนมาเก็บขยะ เก็บกิ่งไม้ใบไม้อะไรตกแต่งเนี่ยนะคะ เดี๋ยวนักเรียนก็จะเต็มนี่แหละค่ะ นั่งทำงานไปด้วยคุยไปด้วย นั่งเล่นกันไปด้วย ลูกหลานพวกเราทั้งนั้นแหละค่ะ นี่ค่ะ ดอกนี้มันจะเหมือนแบบ มันเหมือนต้นที่เป็นยางๆ เหมือนตระกูลชวนชมอะไรเงี้ยค่ะ มีหลายต้นมากนะคะในสวนนี้ ดูนะคะ แอบไปตอน ที่ยังไม่ตอนเย็นนะคะ คนก็ยังไม่เยอะเท่าไหร่
ไปสะพานประแดดออก เนาะ
นี่นะคะ อันนี้ตอนประมาณ บ่ายสองอะค่ะ แต่ว่าไปยังเงียบๆอยู่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นเสียง เขาเรียกอะไรล่ะ น้ำพุบ้านเราเหรอ แต่เขาไม่พุขึ้นข้างบน เขาพุออกข้างๆนะคะ นี่เห็นไหมเขียวขจี นี่ค่ะ สวย เขาจัดสวยมากตรงนี้ บรรยากาศดี แล้วก็ปลอดภัยนะคะ เราไม่ต้องกลัวอันตรายนะคะ สวนสำหรับคนเดินก็คือคนเดิน ไม่มีรถมาวิ่งวุ่นวายนะคะ ไม่มีมอเตอร์ไซค์เข้ามานะคะ คนเดิน คนเข็นลูก รถเข็น คนเดินเล่นวิ่งเล่น ตรงฝั่งทางนู้นนะคะ ตรงนู้นเด็กวิ่งเล่นกัน แต่ว่าก็ไม่เดินไปถึงขนาดตรงนั้นนะคะ นู่นน่ะ เด็กเยอะ ทางนั้นมีเด็กหลายคนวิ่งเล่นกันอยู่ เนี่ยค่ะ มองไปสุดลูกหูลูกตานะคะ จะเป็นสวนอย่างนี้แหละ แล้วถ้าเดือนหน้านะคะ เดือนหน้ามิถุนากรกฎาดอกไม้จะบานเต็มเนี่ยค่ะ แต่ว่าจะมาใหม่อีกครั้งหนึ่งเดือนหน้า นะคะ มันก็จะมีทั้งนกทั้งเป็ด แล้วก็ดอกไม้ที่บานแบบ สวยมากๆนะคะ อันนี้เรามาเรียกน้ำย่อยก่อนนะคะ เพราะว่าอากาศดีแดดออก ตรงนู้นเป็นโบสถ์นะคะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ สวนนี้เน้นสีชมพูสีม่วง โทนสีของเขา เราไม่รู้มันชื่ออะไรนะคะ เนี่ยมองไกลๆมันสวย แล้วกลิ่นมันก็หอมนะคะ สวยงามค่ะ ไอ้ว่าชอบ นี่เหมือนดอกซากุระไหม ซากุระเป็นยังไงก็ไม่เคยเห็นนะคะ แต่ว่าดอกอันนี้มันร่วงลงมาอยู่ที่พื้นดินอย่างนี้ มองไกลๆก็สวยเหมือนดอกซากุระอะค่ะ คิดเอาเองนะคะ มโนไปเอง เพราะไม่เคยเห็นซากุระค่ะ สวยงามทุกดอกค่ะ ทุกต้นในนี้สวยงาม เราเดินได้สบายนะคะ ปลอดภัยไร้กังวล ไม่มีโจรนะคะ ไม่มีใครที่จะมาจี้ปล้นชิงวิ่งราวเรานะคะ ไอ้ว่าเอากระเป๋าวางไว้นะคะ เอากระเป๋าที่ถือมาเนี่ยวางไว้เนี่ยที่ม้านั่งนะคะ แล้วก็สามารถเดินถ่ายรูปไปเลยค่ะ เดินถ่ายวิดีโอไปเถอะ เดินไปเลยถึงไหนถึงหนึ่งก็ได้ กลับมากระเป๋าของไอ้ว่าก็ยังวางอยู่ที่เดิมนะคะ ไม่มีใครขโมยนะคะ เขาไม่รู้จะขโมยอะไรอะกระเป๋าเราก็เก่าๆ ไม่มีอะไร เขาก็ไม่เอา เขาก็ไม่หยิบนะคะ ไม่มีใครกล้าหยิบ นี่ค่ะ สวยเห็นไหมขนาดสระน้ำเขาก็ยังเอาหินมาประดับ เขาเรียกว่าคนที่จัดสวนที่สวนเนี่ยค่ะ เขาเน้นหิน เนี่ยค่ะ ถังขยะนะคะ สีดำๆ ถังขยะจะมีเยอะมาก มีทุกจุดเลย ให้คนทิ้ง ขยะมันถึงไม่เกลื่อนกลาดรกนะคะ นี่ค่ะ ป้ายขาวๆนั่นคือป้ายชื่อต้นไม้นะคะ นี่ค่ะ สวยงาม ตามท้องเรื่องของไอซ์แลนด์ สวยสะอาดสงบ เงียบไม่พลุกพล่านนะคะ นี่ค่ะ ดูไปเลยค่ะ มองแล้วสบายตา มีความสุขนะคะ เลิกงานแล้วก็แวะเดินนิดนึงนะคะ แวะเดินเอาบรรยากาศ ชมธรรมชาติแป๊บหนึ่งก่อนกลับบ้าน นี่ค่ะ อันนี้ฟังเสียงน้ำตกนะคะ เดี๋ยวว่าต้องฝากคลิปนี้เอาไว้ก่อน เพียงแค่นี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้า เดี๋ยวว่าพาไปเที่ยวที่ใหม่นะคะ ยังไงฝากกดติดตามช่อง YouTube ให้ว่าด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย